เราจะทำอะไรดีครับ ผมมาไลฟ์เฉยๆหรือว่าเมื่อคืนยังไม่แบบ หนำใจวะ เมื่อคืนนะครับ ใครใครที่แบบว่าพลาดไปนะครับ ก็ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เรื่องเรื่องหนึ่งครับที่เราถกกันเมื่อคืนนี้ นั่นคือในไลฟ์ของผมที่ ผมไปไลฟ์ งานเมื่อคืน แล้วก็มีคนถามว่า อ่าที่ออฟฟิศเนี่ย ประมาณว่าที่ออฟฟิศลูกี้เนี่ยมีผีหรือเปล่า หรือว่า เจอผีหรือว่าอะไรเชื่อเรื่องผีในลูกี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยตอบเขาไปว่า อันนี้ผมไม่รู้ครับ <laughs> ผมก็ ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อ เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่า ผมไม่เคยเจอผีมาก่อนในชีวิต แล้วก็ ไม่เคยอ่ะไม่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 เคยเจอแบบอะไรที่มันลี้ลับมาครับผมก็เลยไม่เชื่อไว้ก่อน เพราะว่า อ่า ตามตามหลักแล้วผมผมบอกไปว่า โลกเรามันมีมันไม่มีความเชื่อ มันมีแค่ สิ่งที่จริงกับสิ่งที่ไม่จริง นั่นแหละ แล้วเสร็จเสร็จแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอไลฟ์เสร็จแล้วก็เลยเลื่อนไปดูใน Shopee เอ้ยในในแฮชแท็ก แล้วก็เลยเห็น <laughs> อ่า มิสายชาว Twitter นะครับ ก็มาโพสต์ว่า จริง ๆ แล้ว ความเชื่อมีนะ ความเชื่อเนี่ยบนโลกนี้มี ก็เลยแบบ เออ เราก็เลยคิดแย้งในใจว่า เฮ้ย ถ้างั้นเราต้องมา พูดกันหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เพราะว่าผมว่าจริง ๆ มันมันมันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่าความความเชื่อในในในมนุษย์หรือว่าในสิ่งมีชีวิตต่าง ๆอ่ะมันมันมีอยู่แล้ว อย่างเช่นผม อย่างเช่นผมก็เชื่อนะ ผมก็มีความเชื่อในสิ่งต่างๆ เชื่อแบบ ในความรักเชื่อใน เชื่อในอะไรต่างๆทุกคนมีความเชื่อแต่ว่า พอลองมาเจาะลึกดูแล้ววัดตาม ตาม ข้อมูลจริง ๆ แล้วอะสุดท้ายแล้วมันมันเป็นผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเพียงแค่ความคิด ของตัวของตัวเราหรือของตัวมนุษย์เองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ ความเชื่อหรือความไม่เชื่อ เมื่อได้รับการพิสูจน์แล้วมันจะมีแค่สองอย่างนั่นก็คือ ความจริงกับความไม่จริง อืม แต่ว่าที่ที่คนทวีตมาในทวีตผมมันก็มี บางเรื่องที่ผมฟังแล้วผมก็ เออ เอะใจตามเหมือนกันว่า เออ หรือว่ามันเป็นอย่างนั้น หรือว่าเรา เราใช้ศาสตร์ที่มันไม่ได้หลายแขนง มากเกิน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มากมากแขนงเกินกว่าจะทำให้มันเข้าใจในทุกๆด้านได้ ใช่ แล้วก็มีอ่าบาง บางทวิตที่น่าน่าสนใจแต่ว่าผมผมไม่ได้ทันได้ตอบเพราะว่า เออมันมันมันน่าจะใช้ข้อความที่ยาวมากแล้วเราก็เลยแบบไม่ได้ตอบไปก็เลย เออมีคนเคยบอกว่า จริง ๆ แล้วความเชื่อเนี่ยมันมันมันมีมันต้องมี เพราะว่าความเชื่อ แล้วมันจะทำให้เกิดการพิสูจน์อย่างเช่น อ่า สมัยก่อนที่ทุกคนเชื่อว่าโลกแบนใช่ไหมครับ แล้วสุดท้าย มีการพิสูจน์ว่าโลกกลมจากแบบ โอ้หลายยุคหลายสมัยกว่ากว่าทุกคนจะ จะจะพิสูจน์ได้ว่าโลกกลมนะครับ ก็ต้องแบบว่า เออ เป็นปฏิปักษ์กับอะไรศาสนาอะไร ต่างๆ นานา แต่ผมจะสรุปในความคิดผมให้อย่างนี้ ที่ผมบอกว่าความเชื่อไม่มีจริงบนโลกนะครับ ไม่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่เชื่อนะผมก็มีความเชื่อเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็จะระลึกตัวเองเสมอว่าความเชื่อที่ผมเชื่อสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงครับ อย่างอย่างเช่นโลกแบนใช่ไหมครับทฤษฎีโลกแบน แล้วพอสุดท้ายเขา เขาพิสูจน์มาได้แล้วว่าโลกกลม ผมก็จะตั้งคำถามกลับไปว่า แล้วความเชื่อเรื่องโลกแบนสุดท้ายมันมันมีจริงตามธรรมชาติหรือเปล่า นั่นแหละผมก็เลยคิดว่า เออ ความเชื่อมันคือความความคิดเฉยๆแล้วแล้วสุดท้ายพอพิสูจน์ออกมาแล้วมันจะมีแค่จริง หรือไม่จริง แต่ในทางกลับกันถ้าเกิด อ่า คนพิสูจน์แล้วอะทุกทุกทุกอย่างพิสูจน์แล้วว่าโลกแบนจริงๆ สุดท้ายความเชื่อเรื่องนั้นน่ะ ก็จะกลายเปลี่ยนมาเป็นความจริงนะครับ แล้วสรุปแล้วความเชื่อ ยังมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ นั่นแหละ มันมัน มันจำเป็นต่อ มันจำเป็นต่อศาสตร์ของมนุษย์นะครับ มันมนุษย์มนุษย์ต้องใช้ความเชื่อ ทุกคนมีความเชื่ออย่างเช่น เออนั่นแหละ ทุกคนมีความเชื่อแต่ว่าในเรื่อง ธรรมชาติในเรื่องจักรวาลอะไรเงี้ย ผมก็เลยพยายามคิดว่า ถ้าเกิดตัด มนุษย์ออกไป ปลามันก็ยังเป็นปลาโลกมันก็ยังกลมอยู่ นั่นนั่นคือความความจริงที่เราแบบเลี่ยงไม่ได้ เราอาจจะเชื่อเป็นอื่นก็ได้ หรือเราจะเชื่อว่าโลกกลมจริงๆก็ได้ แต่สุดท้ายมันคือความจริงนะครับ มันไม่มันไม่ใช่ความเชื่อ นั่นแหละณดลบอนส์มา บอนส์มา เอ้ย บอนส์มัน อ่า เรียนศึกษาก็ก็มนุษยวิทยาเหมือนกันนะ มนุษย์วิวิวิทยาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเชิญบอนเข้ามาคุยดีกว่าครับ มาร่วมพูดคุยเมื่อคืนสนุกสนุกมากจริงๆแล้วก็ขอโทษขอโทษ บางคนที่แบบว่า ทำให้เกิดความไม่พอใจนิดหน่อยตรงที่ผมไป เอ่อพูดหรือว่าผมใส่ใส่หลักการในทางอ่าวิทยาศาสตร์ มากไปหน่อย แต่แต่จริงๆมันก็เป็นเป็นการการ การแบบ discuss นี่แหละครับ คือ ผมเห็นแบบบางเคสที่อ่า คุยเรื่องบิตคอยกับทองคำอะไรเงี้ยเขาเขาก็แบบว่า บอกบิตคอยเป็นขยะไปเลยนะเป็นแบบของปลอมของลวงโลกอะไรเงี้ย แต่แต่ แต่แต่ คนที่เขาเข้าใจจริงๆเขาก็จะ เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ว่ามันก็แค่นั้นมันมันคือมัน มันน่าจะไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง ก็คือถึงผมจะพูดอะไรหรือผมพูดปัญหาในด้านศาสตร์อะไรต่างๆสุดท้ายอ่ะ มันเก่าแก่กว่าตัวผมเยอะมันมันเก่ากว่าผมเป็นพันๆปีมันอยู่ยืนกว่าผมเป็นพันๆเป็นหมื่นปีอะครับ คือ ผมไม่สามารถลบละลบล้างหรือทำอะไรได้อยู่แล้ว นั่นแหละ เพราะงั้นเราก็น่าจะมีอิสระทางการการพูดพูดในเรื่องนี้แบบพูดไปเลย ใช่ใช่ใช่ ก็นั่นแหละที่ผมยกตัวอย่างไปผมก็เลยคิดว่า เออความเชื่อ มันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่ว่า มันมีความจริง ในธรรมชาติเท่านั้นที่ที่รอการพิสูจน์ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ สุดท้ายมันจะเป็นความจริงเสมอหรือว่าไม่จริงเสมอในสิ่งที่เราคิด ขาเป็นแผลอ่ะรู้ได้ไง พี่วอเชื่อเรื่องหยิ่นชอบก่อนไหมคะเนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าถ้าผมยกตัวอย่างเรื่องที่ทุกคนแบบ อ่า ทุกคน คิดหรือว่าโต้แย้งกันในในนี้เหมือนกันนะอ่าแบ่งเป็นความเชื่อกับกับความจริงกับความไม่จริงระหว่างอ่าสมมติหยิ่นชอบก่อนหรือวอชอบก่อนอะไรอย่างงี้ ทุกคนเชื่อใช่ไหมครับทุกคนต่างเชื่อต่างๆนานาว่า ไม่ได้ทางหยิ่นชอบก่อนหรือวอชอบก่อน แต่สุดท้ายมันจะมีความจริงแค่แค่อย่างเดียวว่าว่าใครชอบก่อนถูกไหมครับไม่มีใครรู้ ผมอาจจะรู้ยินอาจจะรู้หรือไม่ผมอาจจะไม่รู้ก็ได้หรือยินอาจจะไม่รู้แต่สุดท้ายแล้วอะ โลกโลกต้องรู้ถูกไหมครับ จะมีโลก แค่แค่สิ่งเดียวที่รู้ก็คือแบบธรรมชาติรอบๆตัวแต่แต่มันพูดไม่ได้มันมันทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหมครับมันมันคือแฟกต์ความจริงที่ ที่แบบ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราจะหาข้อพิสูจน์จริงๆมันมันมันก็จะมีความจริง ในใน คำตอบนั้นเสมอ แล้วความเชื่อเอ้ยมีมีมีข้อความที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ความเชื่อเป็นเป็นพื้นฐานของของการ ของการพิสูจน์สิ่งต่างๆว่าจริงหรือไม่จริง เพราะฉะนั้นความเชื่อต้องมีอยู่ผมมองว่า เออมันก็จริงบางส่วนครับแต่ว่า ผมกลับมองว่าความเชื่อในการที่จะนำไปสู่การพิสูจน์นั้นน่ะ เขาไม่ใช่ความเชื่อแบบบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีความ ไม่เชื่อปนอยู่ด้วย มันต้องมีความเป็นไปได้ปนอยู่ด้วยผมเลยคิดว่า เราเรียกคำว่าเป็นความมีความเป็นไปได้ ถึงจะพิสูจน์เป็นความจริงหรือว่าความไม่เชื่อแล้วก็พิสูจน์ในเชิงเหมือนไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับในเชิงวิทยาศาสตร์คือ เมื่อคุณไม่เชื่อคุณแค่ก็แค่แบบพิสูจน์หรือว่าหาข้อเท็จจริงกับกับมันแต่ว่าถ้าเกิดเราเชื่อเต็มร้อยไปเลยจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเราจะไม่หา หาหาคำตอบในนั้นเพราะว่าการเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือการยอมรับว่านั่นคือเรื่องจริงครับ เข้าใจไหม ความเชื่อใน แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นอ่ะ มีคู่รักคู่หนึ่งที่ ยกตัวอย่างถูกป่ะมีคู่รักคู่หนึ่งที่ คบกันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งแบบเชื่อใจตลอด ฉันเชื่อเธอนะแล้วคนนี้ก็บอกว่า ที่รัก เชื่อผมเชื่อใจผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะถ้าเกิดเชื่ออันนั้นคือคุณจะไม่ไม่ไม่เกิดการระแวงไม่เกิดการว่าเอ๊ะมันหายไปไหนวะอะไรเงี้ยแต่เมื่อใดที่คุณแบบ มันหายไปวันหนึ่งแล้วมันไม่ติดต่อมาเลยคุณจะคุณ ที่รักพอพอติดต่อกลับมาที่รักถามอีกครั้งที่รัก คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า อ่าเชื่อค่ะ อันเนี้ยคือคุณคุณมีนิดหนึ่งที่ไม่เชื่อใจละคุณก็จะหาข้อพิสูจน์ใช่ไหมสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะหาว่าเขานอกใจคุณหรือเปล่า แล้วสุดท้ายมันก็คือความจริงกับ ความไม่จริงอ่ะสุดท้ายถ้าเกิดคุณค้นพบว่าเขาไม่ได้นอกใจคุณนั่นก็คือ ไม่จริงแต่เขานอกใจคุณก็คือเรื่องจริง แต่ถามว่า เหตุการณ์ในในการหาข้อพิสูจน์อ่ะ มันเกิดจากความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ผมว่าไม่มันมันเกิดจากความ ความอยากรู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณเชื่อสนิทใจอ่ะมันมันจะคุณจะไม่หาหาคำตอบในเรื่องนี้ เหลืออันนี้ก็ก็ก็ไม่รู้นะ ว่าว่าใครคิดยังไงผมผมคิดว่าในความเชื่อมันมันมีความ มันมีความต้องการหาความจริงอยู่มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นจริงหรือเปล่า หรือมันมีความไม่เชื่ออยู่ในนั้น อ่า นั่นแหละสิ่งสิ่งที่ผมอยากสรุปให้ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะก็คือ ทุกคนมีความเชื่อได้เพราะว่าทุกคนเป็นมนุษย์ครับผมก็มีความเชื่อได้เพราะว่าผมเป็นมนุษย์ แต่ว่า ธรรมชาติรอบตัวจักรวาลรอบตัวเรา มันมีแค่ ผมผมยังยังเชื่อเชื่อมั่นว่าเชื่อมั่นเนี่ยเพราะผมพูดได้เพราะผมผมผมเป็นมนุษย์ ผมยังคิดว่า จักรวาลเนี้ยมันมีแค่สองอย่างนั่นคือจริงกับไม่จริงความเชื่อนั้นเป็นสิ่งของที่สิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นถ้าเกิดเราตัดแบบ มนุษย์ออกไปอะ ปลามันก็ยังว่าย โลกมันก็ยังกลมอยู่ หรือกาแล็กซี่มันก็มี เป็นแสนล้านกาแล็กซี่หรือว่า กบมันก็ยังเป็นกบอะไรเงี้ย มันก็คือ fact ที่ ที่อาจจะแบบวิทยาศาสตร์อาจจะแบบ อ่าพยายามเข้าใกล้แล้วก็มีคนบอกว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในกรอบวิทยาศาสตร์อย่างเดียวโดยที่ไม่ ไม่ไม่ใช้เลนส์อื่นมอง มองโลกหรือมองสิ่งรอบตัวครับมันก็จะไป มันก็จะหยุดแค่ วิทยาศาสตร์มันก็จะไปไปมันก็จะมีทางตันแต่ผมมองว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยคือคือการที่แบบเราเราพยายามเข้าใกล้เฉียดเอ่อ เอ่อ หาเหตุผลทางธรรมชาติหรือหาข้อพิสูจน์ได้ได้มากที่สุด เอ้ยเอ้ยไม่ได้มากที่สุดแต่ว่า ได้แบบ เข้าใกล้อะเข้าใกล้ นั่นแหละคือมันมันเหมือนแบบ ธรรมชาติเป็นเป็น เป็น YouTube แล้วกันเป็น ไอ้ขีดขาวๆวิทยาศาสตร์กำลังแบบไล่ตามธรรมชาติแต่ว่ามันมันไม่มีทางไล่ตามทันนะครับเราก็แค่แบบ ค้นพบว่าเราไม่รู้อะไรเลยเราเราไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ ค่อยๆไอ้นี่ไป นั่นแหละคือจริงๆแล้วที่ผมมา พูดหรือว่ามา บอกใน Twitter เพราะว่า จริงๆแล้วผมผมก็ไม่ได้รู้อะไรเลยครับผมผมผมไม่ได้รู้อะไรเลยนะจริงๆผมต้องการให้คนแบบว่ามามาอ่าทวิตแล้วก็ มีข้อความไหนที่ผมเอ๊ะได้แล้วก็ แล้วก็แบบ แล้วก็แบบเอาเอาสิ่งนั้นมาปนกับความคิดของผมให้ให้มันแบบ ให้มันให้ให้ผมแบบคิดไปอีกแบบนึงได้ เอออันนั้นถ้าถ้ามีแบบมันก็คือสุดยอดมากจริงๆ ก็ ก็นั่นแหละเออสนุกดีสนุกดีแต่ว่าแต่ว่าผมค่อนข้าง เอ่อเสียใจแล้วเป็นกังวลที่ที่ ที่มีคน ที่มีคนคิดว่าผมเอ่อ คิดว่าผมไปลด ค่าลดทอนคุณค่าของศาสตร์ศาสตร์อื่น ซึ่งผมมองแยกกันว่าวิเอ่อ สิ่งรอบตัวเราควรใช้ ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งการการเข้าใจมนุษย์ก็คือต้องใช้อีกศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถใช้ใช้ไปด้วยกันได้ได้ได้หมดทั้งทั้งหลายๆศาสตร์อะไรเงี้ยลองเอาศาสตร์นี้ออกไปแล้วก็เน้นศาสตร์นี้เป็นหลักหรือว่า อะไรดูประมาณนี้ ซึ่งอ่ะมามาโยงถึงหลักการความบอกว่าผีมีจริงหรือเปล่าคุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า ซึ่งในหลักความคิดของผมอ่ะผมไม่เคยเจอ แล้วถ้าเกิดผมเชื่ออย่างเงี้ยผม ก็ต้องควรตอบว่าไม่เชื่อถึงเอาจริงๆผมกลัวผีนะผมก็เป็นคนกลัวเหมือนกันเวลาเดิน ในทางมืดทางเปลี่ยวแต่ว่าผมก็ก็อยากลองเดินไป ผมก็กลัวผมเป็นคนกลัวแต่ว่าความกลัวนั้นไม่ได้ ไม่ได้กลัวจากความเชื่อครับผมกลัวจาก ความเป็นไปได้ว่า ว่ามันมันมันก็มีความเป็นไปได้ที่ที่จะมีมีผีเกิดขึ้นมีมีสิ่งที่เรียกว่าผี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนพิสูจน์ได้ว่า มีหรือไม่มีผมก็พร้อมแบบเทใจไปไปให้ฝั่งที่ที่ที่พิสูจน์มาแล้ว อืมมันมันก็เลยผมก็เลยคิดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วตอนตอนแต่ก่อนอ่ะผมก็มีความเชื่อเยอะเลยมนุษย์ต่างดาวเชื่อเรื่องอะไรโอ้โหผมไปเขากะลาผมไปอะไร มาเยอะเลยนะ สุดท้ายแล้วผมมาคิดดูแล้วว่า ถ้าเกิดจะคิดให้มันเป็นหลักหลักจริงๆอ่ะ ผมไม่ควรจะเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาโลกเพราะว่าผม ไม่เคยเห็นและหลักฐานมันยังไม่ ชัดเจนพอแต่ว่ามีมนุษย์ต่างดาวในจักรวาลไหมเป็นไปได้ในทางคณิตศาสตร์มันมีว่าความเป็นไปได้ในในในหัวของผมผมก็เลย เริ่มคิดใหม่ว่าถ้าเกิดจะวัดตาม วัดวัดทางคุณค่าของสังคมของมนุษย์น่ะ ผมอาจจะใช้ความเชื่อเลยเชื่อใจคนนี้ เชื่อมั่นในคนนี้ เชื่ออะไรเงี้ยผมใช้ความเชื่อหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดมาวัดทาง ทางโลกทางที่มันไม่ใช่มนุษย์นะครับผมผมจะใช้ ใช้คำว่าเป็นไปได้มีความเป็นไปได้หรือ หรือเป็นไปได้สูงหรือเป็นไปได้ยากหรือว่า ไม่เชื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละ นะฮะเอาบอลนดลหายไปยังวะ มา มนุษยศาสตร์ใช่ไหม อาจารย์ครับผมขออยากเปิดไมค์ได้ครับ ว่าแต่เชิญยังไง อ่า มาฮะ โหเป็นครั้งแรกที่ผมไลฟ์คนเดียวเลยเนี่ย จริงผมไม่ไม่เคยไลฟ์คนเดียวในชีวิตมาก่อนเลย แบบไลฟ์ใน ไอ จี อ่ะ อันนี้เปิดโลกแบบสุดๆเลยนะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
ทำไม
ปริญญาตรี
แป๊บนึงนะ
ไทย